ก็ ถ้าหากว่ามาช่วยไว้ไม่ทันเนี่ย สวยๆแบบเนี้ย คงเสียดายแย่เลยเนาะ ดีนะที่มาช่วยไว้ทัน ถ้ามาช่วยไว้ไม่ทันต้องรู้สึกผิดแน่เลยอันนี้ชื่อชบาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อเป็นไงบ้าง
ปลีเป็นสักปลี
ไปโจยโจยโจยจะไปโจยโจย
ไม่น่าเชื่อเลย
ของใครของมันไว้มงอีโมอีเม
ว่า พอเข้าหน้าหนาวแล้วจะมาเจอคนสวยเวลานี้พอดีเลยเวลาหนาวเนี่ยจะได้กอดคงอุ่นหน้าดูเลยนะ
พูดอะไรแบบนี้เล่า นี่เราเพิ่งเจอกันนะ มาปากหวานใส่ซะแล้ว
ยังไงก็ อาจจะมีอะไรนิดๆเนี่ยที่จะต้องรบกวนให้ชบาเนี่ยช่วยดูแลก่อน แต่ก็คงไม่เหนือป่าฝ่าแรง
เฮ้ย
ยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ
ของกูนะ
ไม่รำคาญหรอกจ้ะ
รู้แล้ว เริ่มหนาวอกหนุ่ม
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ใจกลม จังเลย ไม่เคยมีใคร ชิดใกล้ ยิ่งหนุ่มยิ่งหนาวอะไรอย่างนี้ให้เธอช่วยทีมาตีค่ายเจอหน้าที่ไร หัวใจ มันเพ้อ
อ่อนวอนว่ารัก
ขอบคุณพี่สาวเดินทางมาจากจังหวัด
ที่รัก
เพชรบูรณ์นะครับ
แล้ว บอกรักคนนั้นเดียวเลิกคนนี้ ถ้าใครสนพี่ก็คงเจอ ปล่อยใจเธอ คงจะมองไม่
อาไปจีบมัน
ส อนราม ไม่หลอกบอกเจ้า คนดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มี ห่าง แต่ปากไม่อยากสน
ขอบคุณมากครับ
เชื่อนะใจคนกลัวมองไม่ ถ้ารักผ่านไป กลับกลายเป็นช้าง ไม่พร่ำรำพัน หลอกกัน แม่เอ๋ย ไม่เคย หลอกใครสักคำ
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝืนมีทั้งค่ำคืนต้องกลืนกล้
มองได้หางตานะไม่เอา
รับรองไม่ช้ำสอนรัก ใจเดี
แฟน
ยว
นะ
ฮะ
แฟนเขาว่า
ำพูดแล้วนะ
โอ้โหหัวหน้าไปฮุบแล้ว
มีอะไร
นี่เรามาผลิตลูกออฟกันดีกว่า
ตกไม้กับคนสวยพอกันเลย
หัว อัศวินา
โอ้
ที่มาอยู่ที่นี่อ่ะ
พูดชื่อแล้วนึกถึงนักมวยทุกที
ต้องทำตัวให้ดีนะรู้ไหม
ได้เลยสาบานเลยจะทำตัวดี สอนรามไม่หลอกบอกเจ้าคนดี กี่เดือนกี่ปี ไม่มีห่างหาย
แต่ปากไม่อยากสนเชื่อนั้นใจคนโกหกไหม
โอ้ยไม่จูบมือนะไม่จูบมือ
กลับกลายเป็นฉัน
ไม่ห้ามหัวหน้าตัวเองเลย
ไม่พรำประพัน
ไปเซมันน่ะ หน้าดำหน้าคาด
หลอกกัน แม่เอ๋ย
พูดจริงนะ
ไม่เคยไม่เคย หลอกใครสักคำ
จะงับนิ้วไหมนะ
อย่าหลอกให้สาวต้องเฝ้าฝืน
แย่นิ้วสำเนียง
มีทั้งค่ำคืนต้องกลืนกล้ำ
รับรองไม่ช้ำสอนรัก
มึงไม่กักไม่แก๊ก
ใจดี
เจอกันนะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ ฉันไปก่อนนะ
สุด